ได้มา ไม่ต่ำกว่า5 ล้านแล้วนะเนี่ยมากกว่านั้นรถกี่คันแล้วนะ
อืม ปีเดียวนะสองคัน
คือมีอยู่แล้ว2 คันได้อีก2 คันแล้วได้ที่นาไม่ใช่
ใช่ จ้ะ
ที่5 แปลง
จ้ะบ้าน
น่าจะมากกว่า10 ล้านนะ
จ้ะ แล้วก็
คือเขาได้เยอะจนเขาคิดไม่ออก
แพะได้รถ ซื้อแพะมาเลี้ยงเขาก็ให้ซื้อรถให้เขาก็ซื้อให้
มาดาม
ส่ง
คือเป็นมาดามด้วยแล้วก็ทำมาหากินด้วยไม่ใช่รอแฟนอย่างเดียว
จ้ะ ใช่จ้ะ
เขาก็เลยได้มาเยอะ แล้วที่สำคัญเราเป็นคนกตัญญู กตัญญูต่อตัวเองคือ เคารพ สิ่งที่ตัวเองเป็น
ใช่จ้ะ
แล้วก็พูดจริงทำจริง
ใช่ จะทำอะไรก็คือ
ขอนิดเดียวแต่แฟนให้มหาศาลจนตกใจ
ใช่ขอแค่นี้แล้วเขาให้เกิน ตกใจแปลกด้วย ก็น่าจะ นี่แหละก็เลยคิดถึงอาจารย์นี่แหละคุยกับแม่นะบอก เนี่ยต้องกลับไปหาแกอีกแน่นอน
ขอบคุณมากๆทุกคนเป็นแบบนี้ค่ะแต่ติดโควิด ก็ธรรมดาเนาะก็ไม่เป็นไรรักษา 19 วัน
จ้า คิดมานานแล้วแหละจะมาแต่ มันหาเบอร์ไม่เจอแล้วก็เบอร์เก่านี่ไม่ใช่ใช่ไหมคะ
เบอร์เก่าเป็นเบอร์ไลน์ค่ะ
นั่นแหละไม่ติดโทรก็ไม่ติดนะ
เขาไม่รับค่ะ
อืม
เพราะว่าเคยรับแล้วบางที100 สาย แอดมินจำไม่ได้ว่าคุยอะไรกับใครไว้ มันก็ไม่ดีเนาะเพราะว่าคุยกับคนนี้ไว้แล้วมันไม่ต่อเนื่องเพราะเขาจำไม่ได้
จ้า จ้า
เขาก็เลยต้องให้พิมพ์เพราะว่าพิมพ์มันจะเป็นหลักฐานการคุยและแอดมินก็เวียนกันมาตามเวลา